สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนเราจะพาคุณไปในที่ที่มีทรีบอร์ดแบนแล้ววันนี้ค่ะ โอ๊ตพาคุณมาอยู่กันที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้านะคะ Thanya ช้อปปิ้งพาร์คค่ะศรีนครินทร์วันนี้ทรีบอร์ดแบนมีกิจกรรมดีๆ มีความสุข มีความเร็วความแรงมาฝากคุณเหมือนเคย เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่าว่าวันนี้จะสนุกกันแค่ไหนตามมาเลยค่ะ
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน
ช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าใกล้จะช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วก็วันขึ้นปีใหม่ของไทย ห้าง Thanya เขาก็เลยจัด เป็นแบบ พื้นที่เอาไว้ให้ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำคาราวานกันบริเวณนี้ด้วย สวยมากถ้าเกิดใครที่บอกว่าอยู่แถวๆศรีนครินทร์นะคะ แวะมาเที่ยวได้ที่ช้อปปิ้งพาร์คนะคะ Thanya ช้อปปิ้งพาร์คค่ะ ที่สำคัญมีบูธของทรีบอร์ดแบนอยู่ด้วยนะชั้นสองเดี๋ยวเราแวะไปดูกันว่าบูธทรีบอร์ดแบนจะสวยแค่ไหนและจะอยู่ตรงไหนของห้างเอามาดูค่ะ
สวัสดีครับ ทีบอร์ดแบนด์ Thanya ช้อปปิ้งพาร์ค ยินดีให้บริการครับ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายมี
นะคะเราก็อยู่กันที่ช็อปของ Three Broadband แล้วค่ะ Three Broadband สาขา Thanya ช้อปปิ้งพาร์คค่ะ วันนี้นะคะตอนนี้ช็อปของเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้บริการกับคุณแล้ว เช็คพื้นที่ฟรี ติดตั้งฟรี สมัครได้เลยวันนี้ค่ะ สิบ เมก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และ สิบสาม เมก เก้าร้อย บาท รวมไปถึงโปรโมชั่นอื่นๆ นอกเหนือจากนี้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมกนะกับ เอฟ ที ที เอช Fiber to the Home ที่อยากจะรู้ว่าที่บ้านของคุณใช้บริการรูปแบบไหนได้บ้าง แวะมาที่ Thanya ช้อปปิ้งพาร์คนะคะ สิบโมงครึ่งค่ะ จนถึง สามทุ่มตรง ถ้าเกิดไม่แน่ใจเดี๋ยวดูเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์เอาไว้ให้นะ โทรมาสอบถามได้ว่าเดินทางยังไง มาแบบไหน มีรถสายอะไรผ่านบ้าง วันนี้เดี๋ยวโอ๊ตจะพาออกไปทำกิจกรรมด้านหน้าต่อ เพราะว่าน้องตีเขาอยากจะส่งมอบความสุข เดี๋ยวตามโอ๊ตไปดูภาพบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ
อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัส ดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ
ในวาระวิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้บริษัท ทรีบอร์ดแบนด์เนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ทีบอร์ดแบนด์มีความสุขนะครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองพบแต่สิ่งดีๆนะคะ
ขอให้สมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขมากมากนะทีบอร์ดแบนด์
สวัสดีปีใหม่ขอให้ทีบอร์ดแบนด์มีความสุขค่ะ
ค่ะขอให้ทีบอร์ดแบนด์อยู่กับกรุงเทพไปนานๆนะคะ ที่บ้านก็ใช้ทีบอร์ดแบนด์ค่ะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดี
เย้ และกิจกรรมของเราวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วค่ะ ภารกิจในการประชาสัมพันธ์ที่ Thanya ช้อปปิ้งพาร์คเรียบร้อยแล้ว สนุกสนานมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนของเรา และเดี๋ยวคราวหน้าโอ๊ตกับทีมงานจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนไปแวะที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน รักกันไปนานๆ